สตรีมก่อนหมู่น่ะพี่น้อง สตรีมมาก่อนเด้ของยายไหม พอตั้งค่าในสตรีมก่อนหมู่น่ะพี่น้อง สตรีมมาก่อนเด้ของยายไหม พอตั้งค่าหน้าดำนา ปีหนึ่งก็สั่วสิได้เกี่ยวดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตั้งมาหลายเดือน เฮ็ดคลิปจักปี 2 ปีก็จั่งได้รับเงินโอน ก็บ่ช้าเกินไปดอกพี่น้อง สู้ๆ เด้อพี่น้อง ดาวยายไหมก็รับมาเรื่อยๆ มาได้ทุกเดือน เดือนละ 100 200 ดวง ยายไหมก็ได้คือเก่า เหรียญนั่นน่ะ ดาวพี่น้อง ดาวก็มาเด้พี่น้อง เว้าไป ก็เลยไปถามเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ เพิ่นก็ว่าก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายเด้ ก็ลงคลิปทุกมื้อทุกมื้อ แต่ว่าก่อนลงคลิปน่ะ ก็ให้ไปเปิดโหมดมืออาชีพว่าซั่นพี่น้อง ก็ไปพร้อมเฮ็ดควบคู่กัน ให้มันครบทุกสิ่งทุกอย่างกับเครื่องมือที่เพิ่นให้มาเด้พี่น้อง ยายไหมเริ่มเฮ็ดให้มันครบบัดนี้ เอาละ เข้าเดือนที่ 4 มา แล่นข้อยบ่สนใจละบัดนี้ จั่งใดข้อยก็สู้ตาย ข้อยมาไกลแล้วเด้พี่น้อง จั่งใดก็ผ่านทุก ไปพร้อมเฮ็ดควบคู่กัน ให้มันครบทุกสิ่งทุกอย่างกับเครื่องมือที่เพิ่นให้มาเด้พี่น้อง ยายไหมเริ่มเฮ็ดให้มันครบบัดนี้ เอาละ เข้าเดือนที่ 4 มาเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องเรียนรู้ไปนำเด้ เฮาก็ต้องใฝ่หาความรู้เรียนรู้ไปนำ เริ่มเฮ็ดคลิปยาวเด้บัดนี้พี่น้อง เริ่มสิรู้จักคลิปในสตรีมก็มาลงคลิปยาว ลงพี่น้อง ดาวยายไหมก็รับมาเรื่อยๆ มาได้ทุกเดือน เดือนละ 100 200 ดวง ยายไหมก็ได้คือเก่า เหรียญนั่นน่ะ ดาวพี่น้อง ดาวก็มาเด้พี่น้อง เว้าไปเปิดให้ หลังจากนั้นมาก็มาลงคลิป ก็ลงคลิปก็ซื่อบื้อเด้พี่น้อง ยายไหมนี่ก็เป็นคนซื่อบื้อเด้ บ่ได้รู้อีหยังอีหลี ก็ลงแต่คลิปสั้นลงอยู่นั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็แนะนำถืกอยู่เด้ว่าลงหลายๆ โลด มื้อละห้าคลิป หกคลิป เจ็ดคลิปพู้นน่ะ ว่าซั่น แต่ว่าให้เป็นคลิปสั้นๆ ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่านั่นน่ะ เอาไปพร้อมเฮ็ดควบคู่กัน ให้มันครบทุกสิ่งทุกอย่างกับเครื่องมือที่เพิ่นให้มาเด้พี่น้อง ยายไหมเริ่มเฮ็ดให้มันครบบัดนี้ เอาละ เข้าเดือนที่ 4 มาสตรีมแล้ว อีก 5 มื้อถัดมา ได้ตั้งค่าเรียวเด้บัดนี้พี่น้อง ได้ตั้งค่าเรียว พอตั้งค่าเรียวแล้ว อีกจักมื้อละบัดนี้ ยายไหมก็จำมื้อบ่ได้ แต่ว่าผู้ลางคนก็ยังสงสัยอยู่คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ว่าเริ่มต้นทีแรกเฮ็ดจั่งใดจั่งสิผ่าน ผู้ผ่านยากก็ผ่านยากอีหลีเด้พี่น้องเนาะ ก็บ่รู้ว่ามันไปถิ่มช่วงอะไรสิ่งทุกอย่างแล้วมันสิบ่แล่นก็ซ่างมัน ก็ลงคลิปอัดคลิปไป เฮ็ดทำโตสม่ำเสมอเป็นปกติเลยพี่น้อง แล้วแต่สิโอนบ่โอน แล้วแต่สิมีบ่มีเด้อ ดาวยายไหมก็มาเรื่อยๆ ได้เปิดให้ หลังจากนั้นมาก็มาลงคลิป ก็ลงคลิปก็ซื่อบื้อเด้พี่น้อง ยายไหมนี่ก็เป็นคนซื่อบื้อเด้ บ่ได้รู้อีหยังอีหลี ก็ลงแต่คลิปสั้นลงอยู่นั่นล่ะ ในเดือนที่ 4 เดือนที่ 4 ก็ได้ตั้งค่าโบนัส ก็ได้ตั้งค่าโปรแกรมสมาชิก เอาไปเอามาครบเบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง แต่ว่ายายไหมมักเดินทางสายตรงเด้พี่น้อง ยายไหมสิบ่ไปแลกผู้ติดตามเด็ดขาด <laughs> ยายไหมบ่แลกเด้อ เพราะว่ายายไหมฟังกูรูระยะเวลาไว้จั่งใด สำหรับคนที่บ่ผ่านเนาะ แต่สำหรับยายไหมเด้อ ประสบการณ์ของยายไหม ตั้งแต่มื้อแรกที่นับลง ที่เริ่มลงคลิปน่ะ บ่เคยจอดจักเทื่อพี่น้อง บ่เคยจอดจักเทื่อ แล้วก็บ่ได้รู้อิหยังเลย บ่มีความรู้อิหยังเลย มีแต่เพิ่นว่า เออ เฮ็ดคลิปเรียวแล้วมันได้เงิน ลองเฮ็ดเบิ่งเถาะแหม ว่าซั่น เพิ่นว่า เพิ่นก็บอกเลยว่า เออ อย่าไปแลกผู้ติดตาม เพื่อนนี่ก็อย่ารับหลาย คันรับหลายก็เซมสั้นเบิดอายุ คันอยากปังอยากดัง เพิ่นบอกว่าให้ขยันลงคลิปแล้วหาคลิป สิ่งทุกอย่างแล้วมันสิบ่แล่นก็ซ่างมัน ก็ลงคลิปอัดคลิปไป เฮ็ดทำโตสม่ำเสมอเป็นปกติเลยพี่น้อง แล้วแต่สิโอนบ่โอน แล้วแต่สิมีบ่มีเด้อ ดาวยายไหมก็มาเรื่อยๆ เด้ ยายไหมก็เฮ็ดนำ เฮ็ดคือเพิ่นว่า เอาสั้นก็สั้น สั้นห้าคลิปหกคลิปก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ายายไหมบ่จอดล่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็แนะนำถืกอยู่เด้ว่าลงหลายๆ โลด มื้อละห้าคลิป หกคลิป เจ็ดคลิปพู้นน่ะ ว่าซั่น แต่ว่าให้เป็นคลิปสั้นๆ ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่านั่นน่ะ หลายๆ ก็สิยาวสิยืด ไว้คลิปหน้ายายไหมสิมาเว้าสู่ฟังนะพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้คนที่บ่ยังได้ผ่าน เฮ็ดต่อไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องอย่าท้อ ให้คิดซะว่าให้มันได้แล้วผู้ติดตามสิมาเอง เออ ยายไหมก็เอาเด้พี่น้อง เอา ขยันก็ขยัน โดนไปโดนมาก็ฟังผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้า ก็เริ่มมีเทคนิคเข้ามาเรียนรู้ ให้มันได้แล้วผู้ติดตามสิมาเอง เออ ยายไหมก็เอาเด้พี่น้อง เอา ขยันก็ขยัน โดนไปโดนมาก็ฟังผู้นั้นเว้าผู้นี้เว้า ก็เริ่มมีเทคนิคเข้ามาเรียนรู้ หลายๆ ก็สิยาวสิยืด ไว้คลิปหน้ายายไหมสิมาเว้าสู่ฟังนะพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้คนที่บ่ยังได้ผ่าน เฮ็ดต่อไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องอย่าท้อ ให้คิดซะว่า คลิปปังก็บ่ถึงล้านเด้พี่น้อง คลิปปังยายไหมแตก 700,000 กว่า แตก 700,000 กว่า ได้รับเชิญให้ตั้งค่าโฆษณาในจอดจักเทื่อพี่น้อง บ่เคยจอดจักเทื่อ แล้วก็บ่ได้รู้อิหยังเลย บ่มีความรู้อิหยังเลย มีแต่เพิ่นว่า เออ เฮ็ดคลิปเรียวแล้วมันได้เงิน ลองเฮ็ดเบิ่งเถาะแหม ว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็แนะนำถืกอยู่เด้ว่าลงหลายๆ โลด มื้อละห้าคลิป หกคลิป เจ็ดคลิปพู้นน่ะ ว่าซั่น แต่ว่าให้เป็นคลิปสั้นๆ ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่านั่นน่ะ เอา แล่นข้อยบ่สนใจแล้วบัดนี้ จั่งใดข้อยก็สู้ตาย ข้อยมาไกลแล้วเด้พี่น้อง จั่งใดก็ผ่านทุกเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องเรียนรู้ไปนำเด้ เฮาก็ต้องใฝ่หาความรู้เรียนรู้ไปนำ เออ เริ่มเฮ็ดคลิปยาวเด้บัดนี้พี่น้อง เริ่มสิรู้จักคลิปในสตรีม ก็มาลงคลิปยาว ลงเปิดให้ หลังจากนั้นมาก็มาลงคลิป ก็ลงคลิปก็ซื่อบื้อเด้พี่น้อง เออ ยายไหมนี่ก็เป็นคนซื่อบื้อเด้ บ่ได้รู้อิหยังอีหลี ก็ลงแต่คลิปสั้นลงอยู่นั่น ยายไหมได้ตั้งค่าเบิดทุกอย่าง บัดทีนี้ตั้งค่าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เดือนที่ 1 ที่ 2 มาผ่านการสร้างรายได้มา เหรียญก็บ่แล่นเด้พี่น้อง เจอบ่ แต่คนที่ผ่านแล้วบ่รู้จักไผ นอกจากฟังกูรูเพิ่นบอก ก็สิไปย้ำไว้เด้อพี่น้องเด้อ ยายไหมบ่จอด ลงซุมื้ออีหลี จนเข้าเดือนที่ 4 สิ่งทุกอย่างแล้วมันสิบ่แล่นก็ซ่างมัน ก็ลงคลิปอัดคลิปไป เฮ็ดทำโตสม่ำเสมอเป็นปกติเลยพี่น้อง แล้วแต่สิโอนบ่โอน แล้วแต่สิมีบ่มีเด้อ ดาวยายไหมก็มาเรื่อยๆ เด้ ยายไหมก็เฮ็ดนำ เฮ็ดคือเพิ่นว่า เอาสั้นก็สั้น สั้นห้าคลิปหกคลิปก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ายายไหมบ่จอด ขอเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องเรียนรู้ไปนำเด้ เฮาก็ต้องใฝ่หาความรู้เรียนรู้ไปนำ เริ่มเฮ็ดคลิปยาวเด้บัดนี้พี่น้อง เริ่มสิรู้จักคลิปในสตรีม ก็มาลงคลิปยาว ลงสตรีมก่อนหมู่น่ะพี่น้อง สตรีมมาก่อนเด้ของยายไหม พอตั้งค่าแน่นอนเด้อ เป็นกำลังใจให้สู้ๆ จ้า ก็เลยไปถามเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ เพิ่นก็ว่าก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายเด้ ก็ลงคลิปทุกมื้อทุกมื้อ แต่ว่าก่อนลงคลิปน่ะ ก็ให้ไปเปิดโหมดมืออาชีพว่าซั่นพี่น้อง คลิปปังก็บ่ถึงล้านเด้พี่น้อง คลิปปังยายไหมแตก 700,000 กว่า แตก 700,000 กว่า ได้รับเชิญให้ตั้งค่าโฆษณาในเมน ตั้งใจฟังมักแฮงพี่น้อง คลิปยาวนี่ว่าแต่มีคนมาเว้ายายไหมมัก มักคักเลย สิบ่มีการเลื่อนถิ่มเลย เพราะว่าเจ้าของบ่มีประสบการณ์ แล้วก็เจ้าของยังใหม่ ระยะเวลาไว้จั่งใด สำหรับคนที่บ่ผ่านเนาะ แต่สำหรับยายไหมเด้อ ประสบการณ์ของยายไหม ตั้งแต่มื้อแรกที่เริ่มลงคลิปน่ะ บ่เคยพี่น้อง ดาวยายไหมก็รับมาเรื่อยๆ มาได้ทุกเดือน เดือนละ 100 200 ดวง ยายไหมก็ได้คือเก่า เหรียญนั่นน่ะ ดาวพี่น้อง ดาวก็มาได้พี่น้อง เว้าไปพี่น้อง เข้าเดือนที่ 4 เอาแล้ว เริ่มจะบ่ผ่าน แล้วก็เริ่มสิมีการเรียนรู้ มีการศึกษาเนาะ ศึกษาก็ไปเบิ่งคลิปหมู่ เบิ่งกูรูผู้เพิ่นผ่านไปแล้ว เพิ่นก็จอดจักเทื่อพี่น้อง บ่เคยจอดจักเทื่อ แล้วก็บ่ได้รู้อิหยังเลย บ่มีความรู้อิหยังเลย มีแต่เพิ่นว่า เฮ็ดคลิปเรียวแล้วมันได้เงิน ลองเฮ็ดเบิ่งเถาะแหมว่าซั่น ไม่ได้ตั้งค่าเบิดทุกอย่าง บัดทีนี้ตั้งค่าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เดือนที่ 1 ที่ 2 มาผ่านการสร้างรายได้มา เหรียญก็บ่แล่นเด้พี่น้อง เจอว่าในเดือนที่ 4 เดือนที่ 4 ก็ได้ตั้งค่าโบนัส ก็ได้ตั้งค่าโปรแกรมสมาชิก เอาไปเอามาครบเบิดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง อยากทดสอบอีกด่านใหญ่อีกบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดบัดล่ะบัดนี้ เหรียญบ่แล่น เอ้า แล่นบ่แล่นก็ซ่ามเหรียญเด้อ ยายไหมก็สิบ่เข้าแดชบอร์ดเลย บ่เข้าบ่เบิ่ง แล้วแต่สิแล่นบ่ คลิปยาวไปพร้อม ลงสตอรี่ไปพร้อม ลงภาพนิ่งไปพร้อม ลงคลิปเปิดให้ หลังจากนั้นมาก็มาลงคลิป ก็ลงคลิปก็ซื่อบื้อเด้พี่น้อง ยายไหมนี่ก็เป็นคนซื่อบื้อเด้ บ่ได้รู้อิหยังอีหลี ก็ลงแต่คลิปสั้นลงอยู่นั่น ยายไหมก็เฮ็ดนำ เฮ็ดคือเพิ่นว่า เอาสั้นก็สั้น สั้นห้าคลิปหกคลิปก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ายายไหมบ่จอด ขอย้ำไว้เด้อพี่น้องเด้อ ยายไหมบ่จอด ลงซุมื้ออีหลี จนเข้าเดือนที่ 4 จอดจักเทื่อพี่น้อง บ่เคยจอดจักเทื่อ แล้วก็บ่ได้รู้อิหยังเลย บ่มีความรู้อิหยังเลย มีแต่เพิ่นว่า เฮ็ดคลิปเรียวแล้วมันได้เงิน ลองเฮ็ดเบิ่งเถาะแหมว่าซั่น พี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้สู้ๆ จ้า เอ้า ยายไหมลงคลิปดูๆ ลงคลิปถี่ๆ ทุกชั่วโมงนั่นแหล้วพี่น้อง ก็เต้นกันเล่นกันร้องใส่เพลงนั่นแหล้ว มีคลิปปังพี่น้อง คันสิไปถามผู้นั้นผู้นี้ ก็ได้คำตอบแบบ เพิ่นก็บ่เก่งคือกันจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็มีแต่คนที่ยังบ่ทันได้ผ่าน ที่เฮาฮู้จัก พี่น้อง คันสิไปถามผู้นั้นผู้นี้ ก็ได้คำตอบแบบ เพิ่นก็บ่เก่งคือกันจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็มีแต่คนที่ยังบ่ทันได้ผ่าน ที่เฮาฮู้จัก พี่น้อง มาย้ำไว้เด้อพี่น้องเด้อ ยายไหมบ่จอด ลงซุมื้ออีหลี จนเข้าเดือนที่ 4 ยายไหมได้ตั้งค่าเบิดทุกอย่าง บัดทีนี้ตั้งค่าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เดือนที่ 1 ที่ 2 มาผ่านการสร้างรายได้มา เหรียญก็บ่แล่นเด้พี่น้อง เจอ ยายไหมได้ตั้งค่าเบิดทุกอย่าง บัดทีนี้ตั้งค่าเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เดือนที่ 1 ที่ 2 มาผ่านการสร้างรายได้มา เหรียญก็บ่แล่นเด้พี่น้อง เจอบ่เด้พี่น้อง เฮาก็ต้องเรียนรู้ไปนำเด้ เฮาก็ต้องใฝ่หาความรู้เรียนรู้ไปนำ เริ่มเฮ็ดคลิปยาวเด้บัดนี้พี่น้อง เริ่มสิรู้จักคลิปในสตรีมก็มาลงคลิปยาว ลงมาดำนา ปีหนึ่งก็ซั่วสิได้เกี่ยวดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตั้งมาหลายเดือน เฮ็ดคลิปจักปี 2 ปีก็จั่งได้รับเงิน